อ๋อ เป็นต่อหินอ๋อครับครับ
เป็นตั้งแต่เราเกษียณมาได้
โอ้เกษียณตอนนี้65
จ้าตอนนี้เรา 90
โอ้ โอ้ พวกเขาเห็นอย่างนี้ปุ่นเลยวะครับ รองนายก เลขา สมาชิกสภาเทศบาลผอ.กองสวัสดิการสังคมผอ.กองสาธารณสุข แล้วก็พนักงานตลอดจนกรรมการชุมชนกับอสม.ได้มาเยี่ยมคุณพ่อมาให้กำลังใจ ในโอกาสครบรอบวันเกิด ปีนี้91แล้วครับคุณพ่อ
ผมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับรูปนึงครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับขอรูปนึงครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวผม
ครับหนึ่งสองสามครับ
มา
พร้อมครับผมหนึ่ง หนึ่งสองสามครับ
โอเคครับ
ครับ หนึ่งสองสามครับ ผมหนึ่งสองสามครับ
ผมในนามของเทศบาลเรียนนายกรองนายกสมาชิกสภาเทศบาลผอ.กองต่างๆกรรมการชุมชน แล้วก็อสม.ตลอดจนลูกหลานของคุณพ่อนี่แหละมาร่วมแสดงความยินดี ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนมากราบขอขมาคุณพ่อทวัฒน์ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ลูกหลานได้ผิดพลาดพลั้งเผลอไป สิด้วยกายก็ดีวาจาก็ดี ต่อหน้าหรือลับหลังก็ดี ที่ตั้งใจบ่ตั้งใจก็ดีกรรมทั้งหลายที่เฮ็ดให้คุณพ่อเสียใจ ทุกข์ใจเศร้าใจน้อยใจ ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันมือนี้ลูกหลานมากราบขอขมา ให้คุณพ่อได้ให้อโหสิกรรมกับลูกกับหลานทุกคนนะครับคุณพ่อเด้อ มอบ อะไร พวกเจลพวกแม่ นี่ เป็นกำลังใจ อาเจ้าคุณพ่อเลยทำบุญอยากซื้อของอย่างเนาะ เล็กๆน้อยๆของจากลูก
ผมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
แข็งแรงนะ โอ้ตะกี้ไปด้วยกันตลอดถึงเลยถึงกัน
คุณแม่นอนอยู่ผมก็เลยเขาก็หอดเนี่ยแหละในแจกเอกสารไว้ ในอ่านบ่บุญในเมืองบ่บุญในเห็นว่าของอนุรักษ์ ขอบคุณหลายๆผมกันรับมืออายุหลายขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ปั่นเวลาผู้สูงอายุเข้ามาประชุมกันอยู่นี่
ครับผมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับรูปนึงครับพร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
ก่อนมา95เกิดปี72เนาะปี72อายุหลายกว่าแม่ผม2 ปี แม่ผมเกิดปี74คุณแม่72แต่ว่าแม่ผมไปสวรรค์แล้วล่ะ
เอาคนข้างบ้านเนี่ย
โดนแล้ว สี่แหละครับ แม่แม่พ่อกันดูพ่อกันดูครับพ่อแม่
ไป
แทนของเทศบาลนายกรองนายกประธานสภาสมาชิกสภาเทศบาลเลขาสจพีระพงศ์ผอ.กองสาธารณสุขกองสวัสดิการสังคมกรรมการชุมชนอสม แล้วลูกหลานคุณแม่เด้อมากราบขอขมาคุณแม่ในโอกาสครบรอบวันเกิด หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดผิดพลาดพลั้งเผลอไปสิโดยกายก็ดีวาจาก็ดีต่อหน้าหรือลับหลังก็ดีสิตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ดีกรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่เฮ็ดให้คุณแม่บ่สบายใจทุกข์ใจเศร้าใจน้อยใจเสียใจตั้งแต่อดีตจวบจนฮอดปัจจุบันมื้อนี้ ลูกหลานมากราบขอขมาให้คุณแม่ได้ให้อโหสิกรรมกับกรรมเหล่านั้นกับลูกกับหลานทุกคนนะครับเด้อคุณแม่เด้อ ครับ ขอมอบของให้คุณแม่เด้อ ถ่ายรูปนิดนึงครับ
พร้อมครับผม1 2 3ครับ
ลูกหลานลูกหลานเป็นของขวัญวันเกิด
ครับผม พร้อมครับ1 2 3ครับ
อ้าวมา
ครับ1 2 3ครับ
เอามา
ครับ พร้อมครับ1 2 3ครับ
อ้าว
โอ้
รอเนี่ยไม่เดินไป
ก่อน
90 91 91 91ปีนี้ก็เราก็เรื่องที่เนี่ยเฮ็ดบัตรประชาชนหรอ
บ่ค่อยเห็นเป็นเดี๋ยวไปเป็น
มั่วๆขาว
ป่าขาว
เป็นฝ่าขาว หูว่าปีนี้เจ้าของอายุจักปีหูว่า
90หรอบ่
91เหรอครับ ครับแม่ ครบรอบวันเกิด
รวย
ครับผม1 2 3ครับขอรูปนึงครับพร้อมครับ1 2 3ครับ
แล้วเขามีครอบครัวมาอยู่ไหน อยู่เมืองนนท์อ๋อก็เลยมาเมืองแม่ก่อน บ้านนี่แหละยังว่าแต่ว่ามีดอกลูกไส้มาอยู่น้ำไข่อยู่เนาะ มีมูมีคนดูแลไส้กับไปอยู่นนทบุรีไป
มาอยู่ให้กิน
ผมครับพร้อมครับผม1 2 3ครับ
เอามาครบรอบวันเกิด91ปีมื้ออื่นดอกวันเกิดอ่ะแต่ว่าลูกหลานขออนุญาตมากก่อนมื้อนึงเพราะมื้ออื่นผมต้องเข้าราชการไปกรุงเทพ
จ้า
ลูกหลานก็เลยมาร่วมแสดงความยินดีมุทิตาจิต ในโอกาสครบรอบวันเกิด91ปีของคุณแม่มะลิ
จ้า
แล้วลูกหลานจะได้มากราบขอขมา หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ลูกหลานพวกผมทั้งหลายเนี่ยมามื้อนี้บ่สิเป็นนายกรองนายกสจ สมาชิกสภาเทศบาลประธานสภากรรมการชุมชนอสม ปลัดเทศบาลผอ.กองสวัสดิการสังคมพนักงานเทศบาลหลายคน ร่วมกับลูกหลานกับคุณสาครนี่กับอสมแมวนี่ที่มาดูแลคุณแม่ตลอดนี่
จ้า จ้า
มากราบขอขมาคุณแม่ในโอกาสครบรอบวันเกิด91ปี
จ้า
หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดพลั้งเผลอไปที่ด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีต่อหน้าหรือลับหลังก็ดีที่ตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ดีเฮ็ดให้คุณแม่มะลิบ่สำบายใจทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจนี่กรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันมื้อนี้นี่ลูกหลานมากราบขอขมาให้คุณแม่มะลิให้อโหสิกรรมกับลูกกับหลานนะครับเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
จำได้เป็นสาคร
ครับผมครับพร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับ
เงิน1,000เอา
จ้าจ้าเจริญเจริญเด้อลูกเด้
เอาลูกหลานมาให้กำลังใจคุณแม่เด้อ
อ
ครับ
ให้แมวเลยบน
พร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับ
แมวมาดูแลคุณแม่เอามาอส
ครับผมครับพร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับ ครับหนึ่งสองสามครับ
ใส่ขึ้นใส่ขึ้น